ละครสั้น FC เรื่อง ตามจับคนขโมยจูบ รุ่นพี่ประธานเชียร์ลีดเดอร์ อีก1 เดือน พวกเราก็จะได้แข่งกีฬาสีแล้วนะ เนี่ย เยป๋อมแปมดันมาขาหักซะได้ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะฮะ นั่นน่ะสิ เราไม่มีตัวสำรองด้วย ทำยังไงดี เฮ้ย ปวดหัวจัง ว่าไงครับ ท่านประธาน ท่านจะทำยังไง เฮ้ย ฉันก็ยังไม่รู้ เราก็คงต้องรับสมัครใหม่นั่นแหละน่า ฉันขอสวยๆหมวยๆ ขาเล็กๆเรียวๆนะจ๊ะ ท่านประธาน ท่านไปเลือกเอง ขอแบบนี้เลย ขาสวยๆ ไม่มีใครสวยสู้ฉันและขาเรียวเท่าฉันได้หรอกยะ แหมโฟกัส ฉันก็สวยเหมือนกันไม่ใช่เธอสวยคนเดียวนะ เธอสองคนน่ะ สู้ฉันไม่ได้หรอกน่า ฉันสวยที่สุดในกลุ่มแล้ว จะทะเลาะกันทำไม มาซ้อมกันดีกว่าน่ะ อ่ะ ยืนประจำที่ เราจะต้องซ้อมให้เหมือนวันจริงนะ เข้าใจไหม แล้วคนมาใหม่จะเต้นท่าพวกเราได้เหรอคะ มันยากจะตายนะเนี่ย มันไม่ใช่ท่ากระจอกงอกง่อย ที่ใครจะมาเต้นได้ภายใน1 เดือน เราก็ต้องหา ถ้าไม่อย่างนั้น มันจะไม่ครบคน เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ฉันจะไปเตรียมหาเลยก็แล้วกัน หรือว่าวันนี้ดีนะ ถ้างั้นเราซ้อมกันก่อนดีกว่า แล้วค่อยว่ากัน ได้ยินข่าวว่าพี่ป๋อมแปมน่ะ ขาหักเธอ ใครนะจะได้มาแทนพี่ป๋อมแปม เฮ้ย ฉันอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์จังเลย จริงเหรอเนี่ย พี่ป๋อมแปมขาหัก และต้องรับเชียร์ลีดเดอร์เพิ่ม1 คน ทุกคนก็คงมาสมัครกันเยอะแยะเลย เฮ้ย ดูสิ ฉันอยากจะเป็นหนึ่งในนั้นจัง ความฝันของฉันก็คือเป็นเชียร์ลีดเดอร์ เฮ้ย ขอให้ได้เถอะนะ ทีมเชียร์สีฟ้าในตำนาน ที่ไม่มีใครโค่นล้มได้ แม้แต่ปีเดียว เฮ้ย ฉันต้องไปอยู่ในกลุ่มนั้นให้ได้ คอยดูสิ เน่ ท่านประธาน ฉันได้ข่าวมาว่า ยายป๋อมแปม กับท่านประธาน กิ๊กกันเหรอ ใช่ไหม ไร้สาระน่า ฉันรู้หรอกว่านายแอบชอบป๋อมแปมอยู่ ฉันไม่มีวันจะชอบหรอก นายวางใจได้เถอะ เดี๋ยวฉันต้องไปคัดเลือกลีดแล้ว มีอะไรค่อยคุยกันก็แล้วกันนะ เฮ้ย ขอบใจมากนะเพื่อน ฉันคิดอยู่แล้วว่านายไม่มีวันชอบผู้หญิงอย่างยายป๋อมแปมหรอกน่า ขอบคุณจริงๆนะ เฮ้ย ขอให้ได้ลีด คนที่นายอยากจะให้เป็น คนที่นายชอบ เผลอๆ ขอให้นายได้แฟนก็แล้วกัน เฮ้ย ขอบใจ ปวดหัว ขอไปห้องพยาบาลก่อนก็แล้วกัน ช่วงเย็นค่อยไปคัดตัว จริงสิ ฉันกับยายป๋อมแปม เป็นแค่เพื่อนกัน โอเค ฉันไปก่อนล่ะ อย่าคิดมาก เข้าใจไหม เฮ้ย ยายป๋อมแปมนี่นะ จะทำให้เรากับเพื่อนแตกคอกันซะแล้ว ฉันต้องตีตัวออกห่างยายป๋อมแปมซะหน่อย อาจารย์ครับ พอดีว่าผมปวดหัว ขอนอนพักสักตื่นนะครับ นี่มันเสียงรุ่นพี่นี่นา รุ่นพี่ มาทำอะไรที่นี่ หรือว่าจะไม่สบายนะ เฮ้ย หอมจัง อยากเข้าไปใกล้กว่านี้ ยังไม่เคยได้เห็นหน้ารุ่นพี่ใกล้ๆสักทีเลย ถ้ารุ่นพี่มาอยู่ตรงหน้า ฉันคงจะหัวใจวายแน่ๆ ใครจะมาเป็นหลีดนะ เฮ้ยช่างเถอะ นอนก่อนดีกว่าก็แล้วกัน ไหนๆ ก็มีโอกาสอยู่กับรุ่นพี่สองคนแล้ว ฉันขอดูหน้ารุ่นพี่ใกล้ๆหน่อยก็แล้วกันนะ ว่าจะหล่อขนาดไหน โอ้โห ขนาดหลับยังหล่อขนาดนี้เลย ยิ่งใกล้ ยิ่งหล่อ โห หวังว่าจะยังไม่ตื่นตอนนี้นะ ขอดูใกล้ๆ กว่านี้อีกสักหน่อย ไหนดูสิ โห หน้าอย่างกับดาราแน่ ไม่เคยได้ใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อนเลย ขอดูอีกทีนะ ใกล้อีกนิด อีกนิด อีกนิด เฮ้ย จะใกล้ไปแล้ว ไปดีกว่า อุ๊ย ตายแล้ว ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เฮ้ย ดีนะ รุ่นพี่ยังไม่ตื่น แย่แล้วสิเรา รีบเพ่นก่อนดีกว่า ขอโทษนะคะรุ่นพี่ ฉันต้องไปก่อนแล้ว เฮ้ย จะบ้าตาย ถ้ารุ่นพี่รู้ว่าเรา จุ๊บเมื่อกี้นี้ ใครกันเนี่ย บังอาจมาจูบฉัน ฉันไม่กล้าลืมตา แล้วตะกี้ คือใคร ใครกัน ฉันต้องจับตัวเธอให้ได้ ว่าใครเป็นคนขโมยจูบของฉัน นั่นมันจูบแรกของฉันเลยนะ จับได้แล้วก็เธอตายแน่ หายไปไหนแล้ว นั่นกลิ่นอะไรนะ กลิ่นหอม หอมจัง จากคนที่จูบเราเหรอ เฮ้ย นี่เราคิดอะไรอยู่เนี่ย ฝากด้วยนะจ๊ะท่านประธาน เธอไปคัดตัวแทนครูหน่อยนะ เรื่องชมรม ครูมอบให้เป็นหน้าที่ของเธอแล้ว ครับ อาจารย์ ถ้าอย่างนั้นผมไปก่อนนะครับ เฮ้ย ตามหามาหลายวันแล้ว ยังไม่เจอ ผู้หญิง ที่ขโมยจูบเราไปเลย เฮ้ย โรงเรียนมีนักเรียนเป็นพัน และเราจะรู้ได้ยังไง ว่าคนไหน คือคนที่มาขโมยจูบของเรา เฮ้ย ห้องนี้ห้องสุดท้ายแล้วสินะ ทำไมแค่หลีดคนเดียว ถึงหายากขนาดนี้ แล้วเธอคนนั้นจะอยู่ห้องนี้ด้วยหรือเปล่านะ ขออนุญาตนะครับอาจารย์ ผมขอเวลาสัก10 นาทีนะครับ วันนี้ผมจะมาตามหา leader นะครับ น้องๆคนไหนสนใจจะเป็น leader ของทีมสีฟ้าทีมของเราบ้าง ขอเป็นผู้ชาย1คนสูง180และผู้หญิง1คนสูง165มีใครสนใจหรือเปล่าครับ ถ้าอย่างนั้น พี่จะขอเลือกเองก็แล้วกัน ถ้าไม่มีใครสนใจ ทำไมนะ ไม่มีคนอยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์กันบ้างหรือไงนะเนี่ย พี่จะเริ่มเลือกแล้วนะ หนูสูง150ได้ไหมคะพี่ โห ไม่อยากมองหน้าเลยไม่อยากเป็นอย่าเลือกเรานะ น้องๆไม่ให้ความร่วมมือกันเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ห้องนี้ห้องสุดท้ายแล้ว นั่น กลิ่นอะไรเนี่ย กลิ่นมันคุ้นๆ นี่เธอ อยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือเปล่า ใจหายหมดเลยคิดว่าจะพูดเรื่องอะไร ในที่สุดรุ่นพี่ก็จำไม่ได้ว่าฉันคือคนที่ขโมยจูบรุ่นพี่ ค่ะฉันจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ถ้าอย่างนั้นตอนเย็นเจอกันที่ชมรมก็แล้วกัน เธอนี่เองฉันจับได้แล้ว แม่แมวขโมย ฉันจะต้องจัดการกับเธอให้ได้ อีตัวดี ว่าแต่ หน้าฉันทำไมเหมือนหมูป่าจังฮะ <laughs>